ว้าวว้าวโอ้ย
บางไป ผมบอกแล้วบางไป
ให้จับเนี่ย
โอ้โห
ให้จับเนี่ยให้จับเนี่ย
สุดสุดยอดเลยครับนี่ เบิ่งก้อยก้อยจับแซ่บกับต้มครับ ต้มปลากดใหญ่ ก้อยปลาขาว หาอยู่ให้กินคือเก่าแล้วครับ จากทีมงาน สามสี่คน เดี๋ยว ถ้าไปหาวานแหกัน หาวานแหจักหน่อยกัน โอ้ ลม ลมมันแห้งแล้วครับ
โอ้ นี่มอง เบิ่งมองเขาครับ เขาล้างตากไว้ โอ้มองจากเส้นนี่ มองสี่หาเส้นนะครับ นี่ เป็นมองห่าง ปลาถ้าปลาติดนี่ตัวสวยๆเลยล่ะครับ โอ้
มึงมิดมึงเสียไปเบิ่งกูนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของเขาสอนร้ายหมด
นี่ครับ มาหอดหอดคลองที่เฮาสิสิเล่นงานแล้วมื้อนี้ ว่าจะเอาตรงโค้ง โค้งนี้แหละครับ นี่ โค้งนี่กัน ทีมงานนี่พานมิตรว่าได้นอนบ่นี่มื้อคืน ฮะ พานมิตรกับพานเหี่ยวว่าโอ้ยบ่ได้นอนว่าซั่น โอ้ย ทีมงานพร้อมพร้อมเลยครับมื้อนี้พร้อมเลย
อ้าวพี่แนนไปไหน เอออยู่เขาอยู่นามาหาไง
นี่ ลงด่างฟังทั้งนี้แหล้วครับ เดี๋ยวจะไปไล่ป่ามา แล้วก็จิมาหื้อหื้อทั้งนี้ นี่อีกอีกมุมฝั่งหนึ่งเนาะพี่ไอ้ก็ ดึงด่างล่อเลยครับ ดึงด่างล่อเขาจะเอาโค้งตรงนี้มือนี้ โอ้น้ำเย็น น้ำเย็นดีครับมือนี้ บูนผ่านมีด ผ่านมีดไปไล่ปลาอยู่ครับคุณ ตีน้ำไล่ปลามาอยู่
ยกเลยพ่อนะ บ่ไอ้
นี่ทีมงานกำลังหื้อกันครับ
ร่วมใจเพิ่นว่า ไปโลดว่าซั่นเพิ่นบ่กล้าบอกคนมันโทษมันหลายเทื่อแล้วว่าซั่น
มื้อนี้ได้
ไปโลดเจ้าอยากกินหยังไปเอาโลดว่าซั่น
พันเหี่ยวมาเสริมกำลัง เขามุดน้ำเก่งครับ เรื่องพันเหี่ยวเนี่ยเขาเคยตะวันแหทะเล ก็มาซอย ซอยกัน พานมิตรอยู่คุ้มต่ออยู่ มักแท้ๆเรื่องกุ้มเรื่องคุ้มนี่พานมิตรว่า
มากเหลือครับ
อันนี้กัดเรียบร้อยแล้ว หาปลากินเขาเว้นกันครับผม ก็จะได้พ่อต้มพ่อลาบบู๊ละ
เฮ้ยเหี่ยว
นี่ครับผมได้เตรียมแหกันเรียบร้อยแล้วครับ
เหี่ยว มาเอาปากนี่ บ่บ่กูขี้คร้านทางมาเอาปากนี่ หือ ขี้กะเป็นเป็นยังไงขี้กะ
นี่ ท่านเหี่ยวเอาแหไปแล้ว
แม่กูอะนะ
นี่นี่
โอ้โห
เออนี่ล่ะ
นี่มิด
สุดยอดเลยครับ
แหงปาก
หนึ่งสองสาม
เอา ท่านเหี่ยวเอ้ยฝีมือการวานแหครับนี่
เฮ้ยเกี่ยวน้ำ
โอ้เราบอธรรมดาครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานเลยแหละ
บ่ต้องเฮ็ดกินเด้อหัวหน้า
ผ่านมีดได้ไล่
คุมตีนคุมเชือกคุมเชือก
คุ้มตีนแหละครับ
ห่วย
อันที่แรกบ่ต้องเน็กก็ได้บ่ต้องเน็กดอก
เอาปลาหน่อยก่อนปลาใหญ่เฮาบ่เอา
ทำสู้ยัง ทำสู้ยังเงี้ยกว่า
อืม ว่าไอ้กี่กระเตอมันหลายอยู่ลูบๆไปก่อน
เอาใหม่ขึ้นก่อน
อันดับแรกต้องว่านว่านเอาใหม่ขึ้นก่อน
อืม โอ้
ลอย
คือหมดแล้วดอกดากลอยนะครับ
มันละมันละมันละ
เอ้ ยปลาอย่างน้อยนี่
ปลาเขียง
โอ้ยปลาเข็งเลยนั่นดากลอยขึ้นเลยครับนี่
ไอ้เจ้าว่าซื้อปลาตลาดไปมุดไปไปกวนให้มัน แล้วก็ลบกล่องอ่ะ
โอ้โห โอ้วังนี่เย็นครับน้ำนี่ ได้เรื่องเลยล่ะ
เหลืองเลยมีไหม
น้ำเย็น
แล้วก็ใส่ไม้
บอกน้ำยังไม่ขุ่น
กลัวอะไรคำว่าไม้ เรื่องกูฟังห้อง
อยากจะเล่นเล่นนาดังแล้วครับ
โอ้ยเตะต่อ
ได้ได้ปลาก้อยแล้วนานปลาขาวปลาขาว อืมปลาขาวก้อยกินกลางเว้นกินเขาเขาเที่ยงกันครับ
ยังไหวอยู่กันยัง
หาปลากินเขาเว้นเขาเที่ยงกันนี่แหละครับ
บ่ได้แก่
เอาเลยเด้ดิ
หัวหน้า
ไอ้เสียวนำเว้ย
ไม่ก็ได้ไม่ใช่
โอ้ไอ้เจ้าฟุ้งฟุ้งฟุ้งจอไม้เด้อ
อืมซีกว่ะ
ได้ดีสี่เก่าอีหลี
โอ้
เอาอีหลีมึงเวนมองหา
ปลายังพี่ไอ้พี่ไอ้ว่าซุ่นปลานี่กำลังกำลังกำลังคุมอยู่ครับ
ไปใหญ่บู เอา
กำลังปลดอยู่เด้นี่เอาเอาขึ้นมายังมาโชว์ยัง
ยังยัง เดี๋ยว
โชว์ปรากฏ
อ้าวนี่พี่ไอ้โอ้โห
อ่าได้คุ้มแล้ว
กด
ตัวเหลืองหุยๆเลยครับผม
ปรากฏครับปรากฏ
โอ้ตัวงามเนาะ เบิ่งตัวปรากฏ โอ้เหลืองๆเลย
เออบอกเออใส่ผมเลย
ใส่ไปข้าง
ไอ้ ชีวิต
เอาปลาขาวใส่ในถุง
ทั้งบุญเออทั้งบุญเอาเอาเก็บไว้
<laughs>
ยังให้พานมิตรก่อนนะบ่อยากจะลงฝีมือเองนะนะพานมิตรมุดอีกแล้ว พานมิตรมุดอีกแล้ว
มุดเอาใหม่ขึ้น
เอ้ย
อู้
เอ้ย
เด็ด
ปลาขาวลาบปลาขาวลาบ
นี่ตัวงามเลยโอ้
เออเฮ้ยปลากุหลาบงามเว้ย
โห ไประวังที่ออกเด้อ
เนี่ย ปลากุหลาบงามเว้ยเฮ้ย
มุดเบิ่งกันมันปลาอย่างนี้
เจ้าเจ็บ เก็บแบตได้
โอ้
มันมีปลาหลายตัวดอก
ปลาขาว
ปลาขาวปลาขาว
เร็วเถอะวะแหหางนี่แหเตียน
แห่ห่าง
อยู่นี่ดิ
แห่โผหลวม
อันเมื่อวานหวยว่าได้เล่นกินแล้วอะไรมันมีอยู่ว่าสองพัน
แห่ที่ กับเหี่ยว โอ้ตัวงามเนาะ
เออ
เฮ้ยปลากุหลาบงามเว้ย
พอขอโทษครับนั่นเสียงโทรศัพท์ไป
เออ
เนาะ
เออคนไทย
เอ้ยมันมีโผล่ขึ้นมาอีกแล้วไปยัง
บ่ทัน
ว้ายบ่ทัน
เร็วเนาะขี้ขา
ตัวบ่ทัน
ปลาขาวบ่เร็ว
ครับผม
เต็มแน่อยู่นี่
นั่นน่ะ
อืม
ที่เด็ดเลยเหรอเป็นบ่
อีหลีเด้
ผ่านผ่านเหี่ยวขึ้นเอาแหขึ้นไปสางอยู่ ว่าปลากระเดือเต็มเลยว่ะขนาด ผ่านมีดมุดอีกแล้วครับที่นี่ มุดแล้วมุดแล้วที่นี่ เออขึ้นมาไหนโอ้โห
นี่ ของแท
นี่บ่ตัวนี้ว่าที่ว่าไล่บางหัน
้ โอ้ ย
โอ้ยปรากฏโอ้ปรากฏงามเลย ตัวเหลืองหุยๆเลยครับนี่
เขาเอิ้นปรากฏหยังปรากฏดิมิ
โอ้ ของ
เขาเอิ้นอีหยังนะปรากฏเหลืองบ่
อืมปรากฏเหลืองนี่แหละปรากฏเหลืองวะ โอ้โห
ว่าเบิ่ง YouTube มามาล่าเนี่ย
สุดยอดสุดยอดพานมิตรนี่แหละครับนี่ เอฟ ซี อยากกินก้อยปลาต้มปลามาหาพานมิตรได้เลยเพิ่นเพิ่นเป็นมืออาชีพ
ไหนอีกาสิมากินน้ำ
มืออาชีพ เฮ้ย
ขึ้นมา
ติดเตียติดเตียมุดเอ้าไปเตียโว้ยปรากฏ
โอ้โห โอ้
โอ
ปรากฏปรากฏ
้
ตักไอ้ตักสองสองตัวเลยบ่
ปรากฏ โอ้ปรากฏเหลืองเฮ้ย
แล้วมีหื้อ
เออ
โอ้ยผ่านเหี่ยวผ่านเหี่ยวนี่ แบบต้องให้ นะนะนะ
กระดาษแท้ว่าแตก
อันนั้นใน
ต้องให้ถึงมือไอ้เตี้ย
ไม่ขึ้นมาที่นี่
โอ้โซ่โซ่นะโซ่กองมานาน นี่แหละสุดยอดเลย
กระตั้ง กระตั้งอยู่ใส่กระตั้งตั้งกระตั้งที่ถุงปุ๋ยไปวันนี้
อืม อ๋อ มาปึ๊บนี่ผ่านตัวจริงเขา
ของแท้
ของแท้เลยครับเห็นให้เบื้องนี่
เอานี่ตัวหนึ่ง เอาโทษในหน้ากล้องนะ
โอ้ยมันหน่อยมันหน่อยมันหน่อย
อยากให้เขา
บางปลา
โชว์ดิโชว์ดิ
ขอขอโชว์หล่อหน่อยดิ
อ่ะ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 
ขอโชว์หล่อหน่อยดิ
อ่ะมุดมุดหน่อยไหมเฮ้ย
เถอะ อ่าเรื่องสองอ่ะ
โอ้ย
เอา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 
ตึกแข้งมีหอดกล่องเนาะ
เอา
แล้วคือแต่มากเลย
เอา โอ้
โอ้
โว้ โอ้โอ้ย
บางไปผมบอกแล้วบางไป
มาให้จับเนี่ย
โอ้โห
เบิ้ง
ให้จับเนี่ยให้จับเนี่ย
โชว์อย่าให้โชว์
สุดยอดเลยเฮ้ย
อย่ามันมีอีกตัวหนึ่งมันเจ้าอย่ามาวุ่นวายไปห่วยเออมันนี่มันนี่หลายตัวสองตัว
จะจะหือตีนขึ้น อืม เออมันเป็นมันเป็นขอนอยู่นี่
มันเผือก
เออเออ
มันเป็นเผือกตัว
เป็นขอนขอนเผือก
เออ
ที่สองพันเด็กว่าได้เองนี่
มันมีอีกตัวหนึ่ง
เอา
สากก็ได้สาก
ที่นี่
บ่พอ ก็ยังว่า มันหลุดได้จั่งใด
นี่ครับนี่ เมื่อว่ามื้อนี้ได้พันเหี่ยวเอามาเสริมกำลัง ว่าพันมีดบ่ได้นอนเมื่อคืน พันมีดพันมีดบ่ได้นอนเมื่อคืนก็เลยแห้งแห้งโตกว่านั่น เอ้ย
พ่อว่าอย่าง
บอกว่า
บัว
มันอีหลีบ่
โอ้ยมัน มันขัง
มันบ่มันกว้าง
มันต่อ
ข้อยว่ามันกว้าง
บ่มันมันขังคอนตัวนี้
นี่พันเหี่ยวโอ้โหย โอ้ย ปรากฏใหญ่
หวานเจี๊ยบ
ปรากฏเหลือง เฮียเอาเอาเอาว่างแนวขวางเออแนวขวางเออนี่แหละ
บ่แม่นมันต้องจำมันสิ อ่า
โอ้โห โอ้โหปรากฏใหญ่ตัวนี้ครับ สุดยอดสุดยอด
ปลากั้งปลากั้ง
เห็นแหเลย
ไหนเอามาหอยบ่อีละ เอาเอาโชว์หอยเขาเขาดูหน่อย นั่นแหละ
แหเลย
นี่ทีมงาน ทีมงานหาอยู่หากินมื้อนี้
บ่ได้อันนี้เด้
สุดยอดเลยครับ
เวลาเขาได้จัง
โอ้
หากูมุดเลยดินี่
หมดอีกแล้วเอ้ยโอ้ย มันต้องจังเสียให้ถึงมือไอ้เตี้ยอยู่เรื่อยเลย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
สุดยอดเลยครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้ โห ได้ได้ได้ โชว์แน่โชว์แน่เอ้ย สุดยอดสุดยอด เก่าของอีกแล้วแต่โชว์ไอ้ยกขึ้นให้แฟนเขาเขาเบิ่งเนี่ย นี่ สะสมแต้มไปครับ โอ้กับเมื่อยกันแล้วครับเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะช่วงพักพักเที่ยง นี่ ปัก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  กะติก้อยแล้วครับมื้อนี้
ถ้วยมาเอาถ้วยมา
ก้อยกินแซ่บๆกัน นี่ครับ เครื่องเฮา เครื่องเฮาสิต้มต้มน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวนะคอยต้ม
เออไอ้เนี่ยต้มเลย
อืม
ต้มปลากดอ่ะ
ต้มสดแซ่บๆกัน เครื่องเฮาเอามาพร้อมเบิดแล้วครับ
ใช้จัดเครื่องให้นี่
เขาเป็นคนจัดเองก่อน
โอ้ สู้จะเอาปากกามเปียกมา
ปรากฏ
อืม
นี่แหละครับก้อยกินกลางเว้นกันแซ่บๆมื้อนี้
โอ้โหพี่แตงมุดน้ำเลยนะ
เดี๋ยวเฮ็ดไป หม่องต้มน้ำเนาะต้ม เอาขี้เพียมันต้มแซ่บๆกัน ต้มพอได้สดน้ำมัน นี่ ไอ้พวกมื้อนี้ ก้อยครับ
แอนบอย อืม นี่ครับหม้อเตรียมมาแล้ว ต้มกิน ฮ้อนๆสนามฮ้อนๆเลยล่ะกลางตรงปลาตรงให้ตรงหน้าเฮา ตั้งเรียบร้อยเออเดี๋ยว
ใส่อีก เอาน้ำใส่อีก
เออหูอยู่เดี๋ยว เอาหม้อตั้งเรียบร้อยแล้วครับใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ขี้ปลาทูปลาร้าใส่ลงไปเลยครับเอ้าอีกจังหน่อยได้ไหม
อ๋อใส่อีก
เออเอาเกลือเนาะ
ใส่รสดีเลยเด้
เออพอแล้วเดี๋ยวจังปรุงทีหลังก็ได้ นี่ไอ้สุดก่อยเฮาเฮ้ย
เนี่ย
คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กินอยู่ห้องหน้า
แล้วผงชูรสมากมัน
ตั้งตั้งน้ำต้มรอผ่านมิดแล้วผ่านมิดยังหาปลาไอ้ขึ้นมาต้มยังบ่ได้เลยครับ
อ๋อน้ำตาลใต้จน
เอ้ยน้ำต้มเฮา กำลังกำลังกำลังจะเดือดเลยครับ
ไปเนี่ยยูทูบยูทูบเบอร์มันมาปีใหม่จัดให้ชุดใหญ่มา
เดี๋ยวจัดจัด จัด
อาตักไปเลย
นี่เอาปลากดใส่แล้วครับ ใส่ปลากดใส่หม้อเฮา อุ้ยน้ำเครื่องออกเดือด กำลังแสบเลย
มานั่ง
จ้า ไอ้
เอาที่นี่
หมองวานบ่มีเนาะ
ก้อยแล้วเฮา
นี่แหขึ้นมาก่อน
ก้อยฮ้อนๆ
ปากหนึ่งปากเยอะ
มันเอาเอามาเอามาที่ไม่เอามาเปิดให้กูไอ้ขึ้นนี่
แกออกดู
มาจับมันบอก
แกนี่ดู
เออเอาสิบสองสิบสองมีบ่
มันหายว่ะ
เสาสามเทือกับบ่ฮอด
หย่อนเลยเขาขวดชูรส
เสาสามเทือขึ้นแขนบ่ได้มันเล่มันเล่ไปเอาอันใหม่มาไอ้
ใส่ลงไป
พ่อไปเอาอันใหม่มากูเสาสาวเสาไอ้
จะกินแซ่บๆ
เสาสองต่อครึ่งเลยก็ขึ้นขึ้น
หม้อต้มเฮาก็
ขึ้นแขนได้
เดือดคัก ใส่ปลาไปเลยแล้วครับปลามจิเล่แล้วผมเลยขี้ขี้ไฟออก
สามร้อยว่าสัตว์ สามร้อย
ขัน
สามร้อยขายสามร้อยดีแต่ว่าไอ้ ไอ้บ่เดี๋ยวผมมีเงิน ไปรอเอาน้ำมันนี่คือ น้ำมาเตะไอ้บัก อยู่หมองตู้น้ำมันในไอ้ตู้น้ำมัน ดาวาเนเตียเนี่ย
หอมกระเทียมใส่ลงไปแล้วครับ
เออ จากบักฮาอหย่างบัว
หอมผักซี่ขันอุ้ยสุดยอดสุดยอดมันนี่
เอารถเขามา
อืม
กูไปรอน้ำมันก็ไปนัดไอ้มือขึ้นนี่ พ่อไป พ่อกลับมาจอด
ต้มปลากดใหญ่
ไอ้ล่มบอกไว้บอกไว้ล่มก็ไปนัดปังนี่ยี่ปัง
สุดยอดเลยครับนี่ เบิ่งก้อยก้อยจับแซ่บกับต้มครับ ต้มปลากดใหญ่ ก้อยปลาขาว เฮ็ดกินอยู่ ป่าอยู่ข้างหน้านี่มันแซ่บอยู่แล้วครับ นี่ เอฟ ซี เฮาก็หลายกัน
ลาที่บักเต่งน้ำก้นนาเตี้ยป่ะ ลาที่เป็นโรคเต่ง
กูบ่ให้นั่งเลยกู
เอานอกรอบไปเลย <laughs> นี่นอกรอบ
ไอ้แก่ใครกิน
เบิดเลื่อนดีลี แบตกูจนเบิด
กินเขาในเขาในปลากระไทยอันนี้
โอ้โห
เอาว่างนี่ต่อ
เขาใช่ไหม
กินเขาก่อนไหม
ไม่กินเขาไหม เรื่องสาง
ออกดีๆว่างออกดีๆดิเหรอ
คุณเสี้ยนไหม เจ้ง เขา มามาเตี้ยงเขาไม่ยากหรอกไฟ
เมื่อคืนนี่ก็ว่ามันนอนอยู่ตารางบ้านปะปังจนแจ้งบ่
เจ้
มึง
หมดแล้ว
ว่าล่ะคอยนำหาบ่พอ เห็นพ่อว่า
เจ้าเมียบ่
พ่อว่าน่าจะเขากำลังมา
บ้าแล้วมั้ง
กินอยู่ข้างหน้ากันครับแซ่บ หลายคน
เจ้าใจเกลือไรโผดเว้ยเกลือจะถุงใจเบิดเว้ย
ๆมามามา มานำกันครับ ต้มปลาก้อยปลา
เอาเอาเลยเอาเลย
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
บ่ต้องยากน้ำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บมาเนี่ย
ไม่ลงมันจะลง
กินข้าวปลามันแซ่บอยู่ดอก กินรส
อมมาลองอมเอ้ย
บ่สุกเด้
หวาน
บ่
ชิมไปด้วย
มันคือ
หวานหวานปลาสด
ผมไม่กินอยู่อย่างเดียวปลาร้า
ก็เลยไปกินเลย อ่า ปรากฏคนละตัว ในคนละตัวแค่นั้นตัวปรากฏ
แต่ว่า
เออ
สำเร็จวางแล้วกันวาง
อันนี้บ่ไหวดอกวานแต่เช้าพุ่นโอเคอยู่
โอ้อันนั้นหือบ่ไหวดอก
โอ้ยมึงฝันเหลา
มันหลายเหลี่ยมเนาะ
น่านี่เนาะ
ก็ได้เพื่อใจ
หันมานะเอาพันเหี่ยวหันมาหากล้องเนี่ย อืมละมื้อนี้สุดยอดบ่ต้มปลากดใหญ่ โอ้
คนสร้างแห่สิตายจ้ะ
สุดยอดเลยเอาเอาไอ้คนทางแหเนี่ยมีด
แล้วเดี๋ยวจะเอาจระเข้ไปย่างนี่
ไอ้คนทางแหเนี่ย
คนสร้างแห่สิตายจ้ะ
เจ้ากี่เอ้ยวันนั้นไงนะวะ
บ่ถึงเรือเนาะ
เอานี่นี่นี่ซ้ำของ
อืมเอา คำขาวพันเหี่ยว
แค่นี้มาสิว่าเนาะเดี๋ยวจองเพิ่นเอามา
วาบ โอ้ ยคำใหญ่คักแน่ สุดยอดเนาะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาเองบ่ว่าเด้เนาะ
ปากว่านั่น
บ่แก้วอ่ะมันบ่บ่ฮู้เรื่อง
เห็นแต่เขาเล่าให้ฟังเนาะ ว่าจะสร้างกินเดือกบเผา
มันก็เท่าอยู่เนาะ
<laughs>
ผมมันหยามเนาะ
อะไรเอาที่ถอดดิ
เขาบอกให้กลับบ้านแวะไปนอนน้ำเขา
เปียกดิ
มื้อนี้ก็หว่านจบแล้วครับทีมงาน
เปียกจะเอา
อืม หว่านแหกันเสร็จแล้วถือว่ามากินข้าวปลาแซ่บๆกัน ก็เดี๋ยวไปเบิ่ง
เป้าขาดเดียว
ผลงานอยู่บ้านกันเนาะว่าจะเป็นจังไดครับ
บอกว่าเจ้าเอาเห็น
นี่ มืออาชีพเลยนี่พี่ติดเตี้ยเฮา
กระเป๋าไผ่นี่
กระเป๋าข่อย
โอเค
ทั้งสลิงทั้งหยังกันล่ะครับ
ไปเลยไปเลยปวดหัว
บามีดว่าสุดยอดแล้วครับมื้อนี้
ไปเลยไปเลยไปสั่น
อืม หาอยู่หากินนี่สุดยอด
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวคือซาเล้งอยู่เจ้าสิยาก
ไปไปไป
โอ้โหจักรยานเพิ่นนี่มีทะเบียน มีฮอดทะเบียน
ซาเล้งกูเนาะ
ไปบ้าน
กูจะปั่นไว้
อืม
ไป
ทีมงานมืด
เออ